ข้อนี้โจทย์ให้หาหลักหน่วยของผลลัพธ์ของ 2 ยกกำลัง 2025 บวกกับ 3 ยกกำลัง 2025 ว่าคือเลขโดดใด ข้อนี้ถ้าใช้การยกกำลัง 2,000 กว่านะน่าจะใช้เวลานานแล้วก็ยากในการคิด เดี๋ยวเรามาดูวิธีลัดกันในการทำโจทย์ลักษณะนี้ ก็เลยมาดูที่ 2 ก่อน 2 กำลัง1เนี่ยเท่ากับ 2 กำลัง2เท่ากับ 4 กำลัง3เท่ากับ 8 กำลัง4เท่ากับ 16 ไล่ไปเรื่อยๆ เราจะพบว่ามันจะมีรูปแบบการซ้ำกันก็คือ 2 4 8 6 2 4 8 6 ทุกๆ 4 ตัวจะซ้ำกันวนลูป 3 ก็เช่นกัน 3 กำลัง 1 คือ 3 กำลัง 2 คือ 9 กำลัง 3 คือ 27 ไปเรื่อยๆ ซึ่ง 3 เนี่ยก็จะวนลูป 4 เช่นกัน ก็คือ 3 9 7 1 3 9 7 1 เมื่อเราได้แบบรูปดังนี้แล้วเนี่ย เรามาดูวิธีคิดกันว่าที่โจทย์ให้มาเนี่ยหลักหน่วยจะเป็นอะไร ซึ่งเมื่อพิจารณาดูจะพบว่าทั้ง 2 และ 3 เนี่ยยกกำลัง 2025 ทั้งคู่ ดังนั้นเราจะนำ 2025 มาหารด้วย 4 4 หาร 2025 เนี่ยได้ 506 เหลือเศษ 1 ซึ่งเศษ 1 เนี่ยสำหรับ 2 ก็คือหลักหน่วยจะเป็น 2 และสำหรับ 3 เนี่ยหลักหน่วยก็จะเป็น 3 ดังนั้นหลักหน่วยของผลลัพธ์ของโจทย์ข้อนี้ก็คือ2บวก3เท่ากับ 5 ดังนั้นข้อนี้ตอบข้อ 3 นะครับ